สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเซลแบงค์นะครับ วันนี้ผมมี 344 นะครับ อู่สหกิจ 2 คันนี้มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นปี 56 นะครับนะครับสวยๆแบบนี้เลยกระบะเป็นรั้วหินทรายนะครับรั้วเตี้ย อันนี้เป็นอู่สหกิจสวยมากนะครับรถ 2 คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเนี่ยครับสภาพ กริบๆเลย เรามาดู สภาพภายในกันครับ เกอร์อยู่ครบ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 700,000นะครับ ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ รถปี5เนี่ยสภาพคัสซี คัสซีสวยๆเลย ไม่มีหักไม่มีดามคัสซีสวยๆดำๆเลย ตัวนี้แหนบไม่ชิดนะครับ แหนบไม่ชิด รถไม่บรรทุกหนักนะครับเป็นเบรกแห้ง เบรกแห้งเฟืองเร็วนะครับ กระบะสวยมากนะครับตัวนี้ พื้นเนียนๆเลยนะครับ พื้นไม่มีผุเลย ดำก็ได้เป็นดำใหญ่นะครับ ตัวนี้กระบอกดำใหญ่ กับสีกริบมาก แม่ลูกตัวนี้บรรทุกได้30 ตันบวกเลยนะครับ ของเรามี2คันอู่สหกิจทั้งคู่นะครับ เครื่องดีๆแห้งๆเลย ใครได้ไปนี่คุ้มมากเลยนะครับรถ2คันนี้ รถสวยๆทั้ง2คันเลย เครื่องแห้งครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องทั้ง2คันกันนะครับ นะครับเครื่องนี่ดีมากเลยนะครับตัวนี้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง AO9C นะครับเกียร์เป็นเกียร์ ZF นะครับเป็นเกียร์ใหญ่แล้วตัวนี้เครื่องนิ่มมากนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย แอร์เย็นภายในแอร์เย็น เดี๋ยวไปฟังอีกคันกันครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถ2คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ พวกผมอมตะรถบรรทุกนะครับผมเซลแบงค์นะครับฝากไว้ด้วยกับ2คันนี้รถสวยๆนะครับรถดีๆสวยๆอันนี้ต้องนึกถึงอมตะรถบรรทุกนะครับนี่ครับ ตอบโจทย์นะครับกับใครที่วิ่งเอาไปวิ่งหินดินทรายพวกนี้ครับตัวนี้คุ้มมากนะครับราคาไม่แพงครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมเซลแบงค์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Bartender.